มากี่รอบนะก็ขายหมดเกลี้ยง เราขนสินค้ามาลดกันเป็นร้อย จ่ายแบงค์ยี่สิบเนี่ยก็ยังมีทอนเลย ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทอง วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ เราขนสินค้ามาลดกันเป็นร้อย พี่พี่พาร์ทเนอร์คนไหนนะคะ อยากให้เรานำสินค้าตัวไหนหรือหมวดไหนเนี่ยมาลดกันแบบนี้ก็มาพิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เราจะได้นำมาให้พี่พาร์ทเนอร์เชียร์ขายกัน ชิ้นแรกเป็นสินค้าขายดีในหมวดของเครื่องปรุง ผงปรุงรสปาปริก้าอังเคิลบาร์นจะใส่ขนมหรืออาหารเนี่ยก็อร่อยเลิศทานเพลิน ราคาปกตินะคะ สี่สิบเก้า บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้ เราลดเหลือ สิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ สามสิบ บาท ประหยัดไปมากกว่าครึ่งเลยนะคะ เริ่มต้นชิ้นแรกก็ถูกกันแล้วนะคะ จ่ายแบงค์ยี่สิบเนี่ยก็ยังมีทอนเลย พี่พาร์ทเนอร์รีบชวนลูกค้ามาสั่งตุนกันไว้เลยค่ะ หน้าร้อนหรือหน้าไหนๆก็ไม่ดีต่อใจเท่าหน้าเธอ เพราะนี่แน่ๆเลยค่ะ เคลียร์โนสเซรั่มกันแดดแบบซอง เป็นสินค้าขายดีในหมวดของเครื่องสำอางเลยนะคะ เนื้อบางเบาไม่อุดตันใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ราคาปกตินะคะ สี่สิบเก้า บาท แต่นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ สามสิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ ซองละ สิบ บาท ราคาเนี้ยหาได้แค่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งหมวดสินค้าที่มาทีไรอ่ะก็ขายดีแน่นอนกับหมวดสินค้าผู้ประกอบการ น้ำตาลทรายแดงตาไร่ทิพย์ถุงขนาดครึ่งกิโล ราคาปกตินะคะ ยี่สิบห้า บาท แต่นาทีทองเรารอบนี้นะ ลดเหลือ ยี่สิบ บาท ประหยัดไปเลยค่ะ ห้า บาท พี่พี่บอกลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารีบมาสั่งกันเลยนะคะ เพราะถุงเนี้ย ยี่สิบ บาท ราคาถูกมากๆ มากี่รอบนะคะ ก็ขายดีทุกรอบ ขนมเอลเซ่กลิ่นวานิลา ราคาปกตินะคะ หกสิบสอง บาท แต่นาทีทองนี้เราลดเหลือ ห้าสิบแปด บาท ประหยัดไปเลยค่ะ สี่ บาท แพ็คนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้น ราคาลดแล้วอ่ะตกชิ้นละแค่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ ครั้งที่แล้วลูกค้าคนไหนพลาดไป รอบนี้พี่พาร์ทเนอร์บอกลูกค้าเลยว่ามาตุนกันให้ทัน หน้าร้อนก็นอนไม่หลับ เจอคนน่ารักก็หลับไม่ลง สิ่งนี้ช่วยได้ค่ะ ชามที่นอนปิกนิกขนาด สามจุดห้า ฟุต เนื้อผ้านะคะทำจากโพลีเอสเตอร์ น้ำหนักอะเบา สัมผัสอะนุ่ม ราคาปกตินะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่นาทีทองรอบนี้เราลดมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ สองร้อยสี่สิบ บาท พี่ๆไปบอกลูกค้ากันได้เลยนะคะว่าสั่งชิ้นนี้ไปเนี่ยราคาคุ้มค่า แถมนะ คุณภาพการนอนอ่ะก็ดีขึ้นด้วย หมวดสัตว์เลี้ยงมาทีไรทาสแมวถูกใจสิ่งนี้ทุกทีเลย เพ็ทโตะซังทรายแมวกลิ่นแอปเปิลถุงขนาด สิบ ลิตร บอกเลยนะคะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ มากี่รอบนะก็ขายหมดเกลี้ยง ราคาปกตินะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่นาทีทองรอบนี้เราลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ สิบห้า บาท ราคานี้เนี่ยสั่งถุงเดียวก็ว่าคุ้มแล้ว สั่งตุนไปเลย สาม ถุงประหยัดไปถึง สี่สิบห้า บาทคุ้มไปอีก แล้วไม่พอสั่งกับถูกดีนะ ไม่มีค่าส่งด้วย ทุกสัปดาห์เราจะมีสินค้ามาลดราคาถูกๆแบบนี้พี่พาร์ทเนอร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆนี้ไว้ด้วยนะคะ เอาใจวัยรุ่นฟันน้ำนม ด้วยสินค้าหมวดของเล่น รถสามล้อปั่นสินค้าขายดีที่เด็กคนไหนเห็นแล้วก็ต้องอยากปั่น ราคาปกตินะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองเนี้ยเราลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ประหยัดไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่ บาท ราคาดีมากๆเลยนะคะ ลดไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าบ้านไหนเนี่ยมีลูกมีหลานชวนมาสั่งกันเลย ดูกันจบแล้วนะคะ ใครอยากได้รูปสินค้าแบบนี้ ไปเชียร์ขายลูกค้ากัน ก็กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปเซฟรูปแล้วส่งกันไปได้เลย พี่พาร์ทเนอร์อย่าลืมบอกลูกค้านะคะ ว่าสินค้าที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยลดราคาถูกๆแบบนี้แค่ สอง วันเท่านั้น เสาร์อาทิตย์นี้รีบมาสั่งกันเลย ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทอง เราจะคัดสินค้าอะไรมาลดกันแบบนี้อีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สแกนสั่งได้พร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงเป็นต้นไป สมาชิกถูกดีมีสิทธิ์สั่งซื้อสินค้ารายการละ สาม ชิ้นนะคะ รีบชวนลูกค้ามาสั่งซื้อกันเลย